การเปลี่ยนแปลงพลังงานของโลกในการยกระดับจิตมวลรวมและแนวทางการปรับตัวให้สอดคล้องกับพลังงานใหม่ ครับวันนี้เราจะมาพูดถึงเรื่องของ การเปลี่ยนแปลงของพลังงานรวมของโลกกันนะฮะ ซึ่งการเปลี่ยนแปลงพลังงานรวมของโลกเนี่ย มีการพูดถึงกันอยู่ในช่วงระยะเวลานี้ค่อนข้างเยอะโดยเฉพาะในเดือนมีนาคมนี้ก็จะมีการปรับพลังงานของโลกขึ้นมาอีกระดับหนึ่งนะฮะเพราะฉะนั้นน่ะหลายๆท่านก็จะพบกับ การเปลี่ยนแปลงในชีวิตหรือบางท่านก็อาจจะป่วยนะฮะเจ็บป่วยเข้าโรงพยาบาลนะฮะบางท่านก็อาจจะ ผ่านจากเรื่องราวร้ายๆมาแล้วก็มาพบเจอเรื่องราวดีๆซึ่งหลายๆท่านน่ะก็จะเจอเหตุการณ์ที่มีความแตกต่างกันออกไปนะครับผมวันนี้เองเนี่ยจะมาพูดกันถึงเรื่องว่าแล้วพลังงานรวมของโลกเนี่ยมันเปลี่ยนแปลงไปเนี่ย มันมีรูปแบบเป็นยังไงนะครับผมจากเดิมเองเนี่ยฮะ สังคมของเราเนี่ยก็จะยึดถือเอาเรื่องของวัตถุนิยมมาเป็นแกนหลักนะฮะ มีความกลัวที่จะขาดแคลนกลัว ที่จะไม่ประสบความสำเร็จ กลัวว่าสังคมจะไม่ยอมรับนะฮะ แล้วก็เป็นพลังงานที่ถูกควบคุมมาอย่างยาวนานนะฮะด้วยอัตตาเป็นพลังงานของการมีอัตตาตัวตนมีอีโก้นะครับผมอันนี้เป็นพลังงานเก่าๆเพราะว่าโลกเราเนี่ยถูกขับเคลื่อนกันด้วยพลังงานหยางหรือพลังงาน masculine มาโดยตลอดนะฮะซึ่งพลังงานหยางหรือพลังงาน masculine เนี่ยก็เป็นเหตุของการที่ว่า มีอีโก้มีอัตตาจนทำให้กับ สังคมเราเนี่ยก็เกิดการ ต่อสู้เข่นฆ่าคดโกงกันเต็มไปหมดนะครับผมเพราะนั้นจากที่คลิปก่อนๆหน้านี้แรกๆเลยเนี่ยตั้งแต่ผมเริ่มทำคลิปเนี่ยก็ได้ย้อนกลับไปดูก็จะมีการพูดกันถึงเรื่องของการเปลี่ยนยุคของพลังงาน นะฮะเป็นการเปลี่ยนยุคถ้าฮวงจุ้ยก็บอกว่าเปลี่ยนเข้าสู่ยุค9นะฮะถ้าเกิดว่า เป็นโหราศาสตร์ไทยเนี่ยก็จะพูดถึงเรื่องของการเปลี่ยนยุคของพฤหัสจักรนะครับผมซึ่งช่วงเวลาเนี่ยตั้งแต่ปีใหม่มาเนี่ย จริงๆแล้วเริ่มรุนแรงกันมาตั้งแต่เดือนตุลานะฮะตุลาเองเนี่ยก็จะมีการปรับเปลี่ยนของพลังงานกันค่อนข้างเยอะมากนะฮะมีการสปลิตกันของ คู่รักหรือว่า twinflame นะฮะ บางคนมีการเปลี่ยนงานย้ายงานมีการเปลี่ยนแปลงในชีวิตเยอะแยะมากมาย นะครับผมนับตั้งแต่ตุลามาในเดือนมีนาคมเองเนี่ยก็มีการ shift หรือยกระดับกันขึ้นไปอีกนะครับผม เลื่อนไปไหนนะฮะ มันจะเป็นการสิ้นสุดของยุคเก่านะฮะเป็นจุดเริ่มต้นของการเข้าสู่ยุคใหม่ซึ่งเป็นยุคที่โลกเนี่ยจะเลื่อนระดับมิติขึ้นนะฮะการเปลี่ยนแปลงที่จะเกิดขึ้นกับโลกเราเนี่ยฮะก็จะมี มาพูดกันถึงเรื่องของ การตื่นรู้ก่อนทางจิตวิญญาณ นะฮะซึ่งจากที่เคยพูดคุยกันเอาไว้เนี่ยว่าพฤหัสเนี่ย ซึ่งเป็นดาวแห่งปัญญาความรู้เนี่ยมีการเดินหน้าอย่างรวดเร็วนะครับผมเรื่องแรกเลยเนี่ยที่หลังจากโลกมีการปรับเปลี่ยนพลังงานแล้วเนี่ย การตื่นรู้ทางจิตวิญญาณเนี่ย จะมีการเพิ่มขึ้นอย่างรวดเร็วจะมีการตระหนักรู้กันถึงเรื่องของ ทางความดีความชั่วนะฮะผู้คนจำนวนมากเนี่ยเริ่มมาหันมาสนใจเรื่องของการภาวนาการทำสมาธินะฮะ การบำบัด พลังงานด้วยเสียงนะฮะหรือว่ารูปแบบการทำโยคะหรือเรื่องอะไรต่างๆอีกเยอะแยะมากมายเลยเพราะนั้นช่วงเวลาที่ผ่านมาตั้งแต่ปีใหม่มาเนี่ย เราจะพบว่ากิจกรรม ทางจิตวิญญาณเองเนี่ย ผู้คนเริ่มให้ความสนใจกันมากขึ้นนะครับผมผู้คนเริ่มค้นหาความหมายของชีวิตของตัวเองกันมากขึ้นนะครับผมพลังงานของหัวใจนะฮะ จักระหัวใจเนี่ยจะเริ่มทำงาน แทนที่พลังของอีโก้และอัตตานะฮะ ซึ่งเป็น ที่เขาเรียกว่านาลีขี่ม้าขาวในยุคนี้นะฮะก็นั่นก็หมายความว่าพลังงานหยินหรือว่าพลังงานของ feminine เนี่ย ก็จะเริ่มถูก activate ขึ้นมาแทนที่พลังงานของ masculine นะฮะก็พลังงานหยินจะเข้ามาแทนที่พลังงานหยางไม่ได้แปลว่าพลังงานหยางจะหายไปนะฮะจากเดิมเนี่ยโลกเราเนี่ยใช้พลังงานหยางกันเยอะเกินไปนะครับผมตอนนี้ก็จะเกิดความสมดุลขึ้นพลังงานแห่งความเมตตาพลังงานแห่งความรักของ feminine เนี่ยก็จะถูก activate กันขึ้นมามากขึ้นนี่คือสิ่งแรกที่จะเกิดขึ้นนะฮะก็คือเรื่องของการตื่นรู้ทางจิตวิญญาณเนี่ย จะมีการขยายตัวอย่างรวดเร็วนะฮะ ในข้อต่อไปเนี่ย จะพูดถึงเรื่องของการล่มสลายของ ระบบพลังงานเก่านะฮะซึ่งระบบอำนาจเดิมระบบเศรษฐกิจที่มีการเอารัดเอาเปรียบกันนะฮะหรือว่าระบบการปกครองที่ไม่มีความเมตตาระบบการปกครองที่มีการคอร์รัปชันหรือว่าการปกครองใดๆที่เรียกว่าไม่มีจริยธรรม ไม่มีความเมตตาเนี่ยระบบเหล่านี้จะถูกพลังงานใหม่เนี่ยสั่นคลอนให้อยู่ยากขึ้นทำงานยากขึ้นนะฮะหลายๆองค์กรหรือว่าหลายๆสถาบันเนี่ยต้องเผชิญกับความเปลี่ยนแปลงหรือว่าการล่มสลาย เพื่อที่ว่า จะเปิดทางให้กับพลังงานใหม่หรือระบบใหม่เนี่ย เข้ามา ทำงานได้มากขึ้นซึ่งเป็นระบบที่เราจะให้ความสำคัญกับจิตสำนึกให้ความสำคัญกับคุณงามความดีนะครับผมเราจะไม่ให้ความสำคัญกับ เรื่องของ อัตตาอีโก้ หรือว่าวัดโลกของวัตถุนิยมนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นอีกสิ่งหนึ่งที่จะเกิดการเปลี่ยนแปลงจะสังเกตว่าข่าวในช่วงนี้ก็ จะมีการเปิดโปง คนที่ไม่ดีหรือว่าคนที่ทำไม่ดีเอาไว้นะฮะนักการเมืองที่คอร์รัปชันนะครับผมคนที่ทำธุรกิจโกงสีเทาๆเหล่านี้ฮะ สังคมจะเริ่มเปิดเผยขึ้นมาแล้วสังคมก็จะไม่ยอมรับเรื่องราวเหล่านี้จากอดีตเนี่ยเราเคยได้ยินไหมฮะว่า โกงก็โกงเถอะขอให้ประเทศชาติเนี่ย มีความเจริญก้าวหน้าไม่ได้แล้วนะฮะในโลกของพลังงานใหม่เนี่ย สิ่งเนี้ย ประชาชนหรือว่าผู้คนจะเริ่มไม่ยอมรับนะฮะผู้คนจะเริ่มให้ความสำคัญกับจิตวิญญาณที่มีพลังงานที่ดีกันมากขึ้นนะครับผม ในข้อต่อไปเนี่ยเราจะเริ่มเห็นการรวมตัวกันของกลุ่ม ของผู้ที่มีจิตวิญญาณหรือมีความถี่จิตในระดับที่สูงหรือเราเรียกว่ากลุ่มที่เป็น Light Worker หรือว่าเป็น Star Seed นะครับผมซึ่งคนกลุ่มนี้เองเนี่ยก็ลงมาที่โลกเราเนี่ยเพื่อที่จะช่วยให้มีการเลื่อนระดับจิต มวลรวมนะฮะภาพของการเชื่อมโยงกันของเหล่า Light Worker หรือว่าเหล่า Star Seed เนี่ยจะเริ่มเห็นชัดขึ้นนะฮะคนที่มีภารกิจทางจิตวิญญาณ จะเริ่มต้นออกมาทำคลิปนะฮะแล้วเขาก็จะเริ่มพูดกันเรื่องนี้มากขึ้นเรื่อยๆนะฮะพอพูดเสร็จปุ๊บคนที่ฟังตื่นก็จะไปพูดต่อจะกลายเป็นการเชื่อมโยงกันเป็นเครือข่ายของใยแมงมุมหรือว่าเรียกว่ากลิดของพลังงานนะฮะจะมีการเชื่อมโยงกันอย่างกระจัดกระจายมากนะครับผม คนที่เริ่มตื่นแล้วเนี่ยก็จะเริ่มออกมาทำคลิปออกมาพูดคุยออกมาเล่าเรื่องนะฮะกล้าที่จะแสดงออกนะครับผมเริ่มที่จะแสดงตัวเริ่มชักชวนเพื่อนๆให้มีการทำกิจกรรมที่เกี่ยวข้องกับการเลื่อนระดับจิตกันมากขึ้นนะครับผมคนกลุ่มนี้ที่ตื่นก่อนเนี่ยก็จะเป็นผู้นำ ในการที่จะให้คนที่อยู่รอบๆตัวเนี่ย เลื่อนระดับจิตตามขึ้นมานะฮะซึ่งนั่นก็จะค่อยๆทำให้ สภาพความถี่จิตมวลรวมของโลกเราเนี่ยค่อยๆยกระดับสูงขึ้นนะครับผมซึ่งโลกก็มีจิตใจนะฮะเป็นพระแม่ไกอาของเรานะครับผมก็ความถี่จิตของโลกสูงขึ้นเนี่ย โลกก็จะมีสภาวะที่ดีขึ้นนะครับผม จะเกิดการเชื่อมโยงกันการสนับสนุนเครือข่ายต่างๆเหล่านี้กันมากขึ้นนะฮะไม่ว่าจะเป็นกลุ่มของ การบำบัดด้วยการบำบัดจิตนะฮะการทำ sound healing นะฮะการทำ สวดมนต์รวมกลุ่มกันทำกิจกรรมนะฮะสมาธินะฮะการ ศึกษาเรื่องราวต่างๆนะฮะการเรียนรู้การศึกษาเนี่ยบางคนไม่ถนัดเรื่องการทำสมาธินะฮะก็จะศึกษาเรื่องราวต่างๆที่เกี่ยวข้องกับจิตวิญญาณแล้วก็เอามาพูดเอามาเล่าเอามาบอกต่อกันนะครับผมคนจะเริ่มให้ความสนใจกันเรื่องนี้มากขึ้นนะฮะนั่นคือการทำงานหรือว่าการเป็นเครือข่ายของ Light Worker หรือว่าเครือข่ายของ Star Seed ที่ ลงมาทำงานกันบนโลกนะครับผม ในข้อต่อไปเนี่ยฮะจะมีการเปิด portal พลังงานจากจักรวาลนะฮะจะมีการเพิ่มระดับของความถี่ของแรงสั่นสะเทือนนะฮะไม่ว่าจะเป็น ทั้งทาง แรงสั่นสะเทือนที่ส่งผลกระทบกับทั้งทางกายภาพแล้วก็ทางจิตวิญญาณนะครับผมคลื่นพลังงานใหม่เนี่ยจะเริ่มส่งผลกับจิตใจของมนุษย์มากขึ้นนะฮะแล้วก็มนุษย์ก็จะเริ่มรับรู้ความถี่ต่างๆทำให้ความถี่จิตของตัวเองเนี่ยมีการเลื่อนระดับสูงขึ้นนะครับผมเปลี่ยนแปลงเป็น ในรูปของสนามพลังงานขนาดใหญ่เลยนะฮะคนจำนวนมากเนี่ยจะเริ่มรู้สึกถึงการเปลี่ยนแปลงในร่างกายนะฮะ จะเริ่มรู้สึกว่าอารมณ์เราจะเกิดการเปลี่ยนแปลงนะฮะบางคนก็เปลี่ยนแปลงแบบฉับพลันสงบนิ่งขึ้นนะฮะ มีความรักความเมตตาที่มากขึ้น นะครับผมมีความเห็นอกเห็นใจคนอื่นมากขึ้นอีโก้อัตตาจะลดลงอันนี้เป็น portal รวมเลยนะฮะเพราะนั้นช่วงเวลานี้เองก็จะมีการปรับเปลี่ยนกันของพลังงานมวลรวมของโลกด้วย นะครับผมในข้อต่อไปเนี่ยจะเริ่มเกิดความสมดุลกันของพลังงาน feminine แล้วก็พลังงาน masculine หรือว่าพลังงานหยินกับพลังงานหยางอย่างที่เคยเรียนนะฮะโลกเราเนี่ยถูกขับเคลื่อนด้วยพลังงานหยางมาตลอดเลยหรือแม้แต่หลักของวิชาฮวงจุ้ยเองเนี่ยก็เป็นฮวงจุ้ยของการทำให้เกิดพลังงานหยางเพียงด้านเดียวนะครับผมซึ่งไม่ค่อยได้มีการกล่าวถึงการปรับสมดุลพลังงานภายใน ของคนนะฮะที่เป็นหยางหรือว่าเป็นหยินเป็น feminine หรือเป็น masculine เนี่ยพวกเนี้ยจะต้อง เรียนรู้ในการที่จะทำให้พลังงานของตัวเองเนี่ยสมดุลบางคนก็อ้างอิงไปถึงกฎของแรงดึงดูดนะฮะซึ่งถ้าเกิดว่าคนที่มีพลังงานสมดุลเนี่ยเขาจะก้าวข้ามเรื่องของความขาดแคลนก้าวข้ามเรื่องของความกลัวก้าวข้ามเรื่องของอัตตาออกมาหากว่ามีพลังงานที่สมดุลนะฮะโลกของเราเนี่ยก็จะเริ่มเรียกร้องถึงพลังงานแห่งความรักความอ่อนโยนนะฮะการเยียวยาโลกให้กลับมามี พลังงานที่ดีๆมีความถี่ที่ดีๆนะครับผมแล้วก็ เราจะไม่อยู่ในสภาวะที่ขาดแคลนผู้คนเนี่ยจะเริ่มที่จะเรียนรู้ถึงการเชื่อมโยงตนเองกับพลังงานของธรรมชาตินะครับผมเรียนรู้ที่ว่าจะปรับสมดุลพลังงานภายในของตนเองไม่ว่าจะเป็นพลังงานของ feminine นะฮะก็จะต้องเริ่ม activate พลังงานของ masculine ขึ้นมานี่ฮะภาพรวมๆของผู้คนเนี่ยก็จะเริ่มพยายามที่จะปรับสมดุลพลังงานของตัวเองให้ดีขึ้นนะครับผมทีนี้แนวทางการปรับตัวของพวกเราเนี่ย จะ ควรจะปรับตัวไปในทิศทางไหนในโลกที่ยุคที่มีการเปลี่ยนแปลงของพลังงาน ข้อหนึ่งเลยนะฮะจะต้องมีการปรับหัวใจของเราก่อนนะฮะให้หัวใจของเราเนี่ยมีความรักความเมตตาเรียนรู้ที่จะฝึกจิตให้กลับมาอยู่ ในกายของเราเองบ่อยๆไม่ส่งจิตออกนะฮะหายใจเข้าหายใจลึกถ้าทางพุทธศาสนาเนี่ยก็จะเรียกว่าอานาปานสตินะครับผมจะต้องเริ่มเรียนรู้อยู่กับปัจจุบันอยู่กับลมหายใจของเรานะฮะอันนี้คือสิ่งแรกที่ต้องฝึกฟังเสียงหัวใจของเรานะฮะว่าภายในจิตใจของเราเนี่ยรู้สึกนึกคิดยังไงนะฮะอย่าเอาอีโก้เข้าไปครอบงำนะฮะอย่าเอาอัตราการตัดสินการความคิดที่เป็นจิตเก่าๆที่มันเกิดในโลกยุคเก่ามาเนี่ยใครยังติดอยู่ตรงนั้นเนี่ยต้องรีบออกมานะฮะด้วยการเจริญสติเจริญสมาธิปรับพลังงานภายในหัวใจของเรา แนวทางการปรับตัวในข้อที่2เนี่ยเรามีความจำเป็นจะต้องเคลียร์พลังงานเก่าๆออกนะปลดปล่อยพลังงานที่รู้สึกกดดันกดทับความกลัวต่างๆนะฮะพลังงานใหม่เนี่ยที่เข้ามาเนี่ยจะผลักดันสิ่งที่ไม่ดีให้ออกไปนะครับครับผมแล้วก็ให้เราเริ่มเรียนรู้ที่จะใช้ชีวิตด้วยความรักความเมตตานะฮะ แล้วก็ถ้าเกิดว่ามีอารมณ์เศร้ามีความโกรธหรือว่ามี สิ่งเก่าๆในอดีตเนี่ยย้อนกลับมาเนี่ย ให้เราทำความเข้าใจให้อภัยนะฮะให้อภัยตนเองให้อภัยผู้อื่นนะครับผมให้ วางจิตใจเราให้อยู่บนความอ่อนโยนความเมตตา นะครับผมการมีความฝันแปลกๆเข้ามาหรือว่า มีการคลีนล้างพลังงานเก่าๆเนี่ยพวกเนี้ยจะเป็นกระบวนการที่พลังงานรวมของโลกจะทำให้พลังงานเก่าๆเนี่ยถูกกำจัดออกไปนะนั่นเป็นการยกระดับจิตมวลรวมนะครับผมนะฮะข้อแรกก็เป็นเรื่องของการปรับจิตใจข้อ2เป็นเรื่องของการคลีนพลังงานเก่าๆนะฮะข้อ3เราอาจจะต้องมีการปรับปรุงเรื่องอาหารการดูแลสุขภาพนะครับผมร่างกายเรามีความจำเป็นที่จะต้องแข็งแรง DNA เราจะถูกชิปนะฮะแล้วก็จิตของเราเนี่ยจะเริ่มมีความไม่อยากจะทานพวกเนื้อสัตว์ เพราะว่าเนื้อสัตว์เนี่ยเป็นความถี่ต่ำก่อนที่เขาจะถูกฆ่าเนี่ยเขาจะมีความกลัวแล้วความถี่ของความกลัวเนี่ยถูกฝังลงไปในเซลล์ของเนื้อสัตว์นะฮะเพราะฉะนั้นเองเนี่ยผู้คนจะเริ่มหันมาให้ความสำคัญกับการทานอาหารที่เป็นพืชผักผลไม้ plant-based กันมากขึ้นนะครับผมหลีกเลี่ยงอาหารที่มี พลังงานหยาบๆหรือว่าพวกเนื้อสัตว์นะฮะของทอดอะไรพวกนี้ฮะก็จะเริ่มมีการปรับเปลี่ยนพักผ่อนให้เพียงพอนะฮะเริ่มออกกำลังกายนะฮะซึ่งช่วงเวลาช่วงนี้เนี่ยเวลาจะเดินเร็วนะฮะแล้วก็เราก็จะมีความเหนื่อย เราจะมีความรู้สึกเนื่องจากเวลาเดินเร็วเราจะอาจจะมีการใช้พลังงานชีวิตเนี่ยตามเส้นของเวลาเนี่ยที่สูงเพราะนั้นเราอาจจะเหนื่อยง่ายกว่าปกตินะครับผมนะฮะข้อ4เนี่ยให้เอาตัวเองเนี่ยเชื่อมต่อกับพลังงานธรรมชาติให้มากที่สุดนะฮะดินนะฮะเดินบนดิน การยืนอยู่ท่ามกลางแสงแดดการมองแสงจันทร์การยืนรับลมทะเลลมธรรมชาตินะฮะการแช่น้ำการ อาบน้ำการเปิดฝักบัวรดน้ำตัวเองนะฮะพวกนี้จะเป็นเรื่องของการเชื่อมต่อพลังงานของร่างกายเราให้สอดคล้องกับพลังงานของธรรมชาตินะครับผมการเดินเท้าเปล่าบนหญ้าหรือว่าเขาเรียกว่าการ เขาเรียกอะไรอะ เรา grounding การ grounding การเดินเท้าเปล่าบนหญ้านะฮะเพื่อถ่ายเทประจุบวกลงไปสู่พื้นดินนะฮะเราร่างกายเราเนี่ยถ้ามีประจุลบเยอะๆเนี่ยร่างกายเราก็จะมีความสดชื่นนะฮะเหมือนอย่างในสภาพที่เป็นน้ำตกบริเวณที่เป็นน้ำตกก็จะมีประจุลบเยอะนะฮะนะเป็นอิออนลบนะครับผมหรือทางการยืนอยู่ริมทะเลเนี่ยก็จะได้รับอิออนลบจากธรรมชาติเนี่ยค่อนข้างเยอะ นะครับผมแล้วก็ต้นไม้ภูเขาทะเลธรรมชาติพวกนี้ฮะจะทำให้พลังงานมาคลื่นพลังงานแม่เหล็กภายในตัวเราเนี่ยมีความสมดุลมากขึ้นนะครับผมในข้อ5เนี่ยฝึกในการอยู่กับปัจจุบัน นะครับผมคือไม่เอาอดีต มาตัดสินปัจจุบัน และไม่เอาอนาคตมากำหนดปัจจุบัน นะครับผมเพราะว่าให้เราหยุดวิตกเรื่องราวที่เคยเกิดขึ้นในอดีตแล้วก็ไม่ต้องไปกังวลเรื่องที่มันจะเกิดขึ้นในอนาคตนะฮะอยู่กับลมหายใจอยู่กับรอยยิ้มทำตัวเองให้อารมณ์ดีอยู่กับปัจจุบันอยู่กับธรรมชาติให้เยอะที่สุดสิ่งต่างๆเหล่านี้จะทำให้พลังงานภายในร่างกายเราเนี่ยมีความสมดุลมากขึ้นนะครับผมแล้วก็ ข้อสุดท้ายเองเนี่ย ก็จะเป็นเรื่องของการ ยอมรับนะฮะยอมรับในเรื่องของการเชื่อมโยงตนเองนะกับเพื่อนๆทางกลุ่มทางจิตวิญญาณนะครับผมอาจจะมีการเริ่ม เข้าไปพบปะกับผู้คนที่อยู่ในกิจกรรมทางจิตวิญญาณนะฮะเพื่อนเก่าในอดีตชาติหรือว่าผู้ที่ร่วมภารกิจกันนะฮะร่วมวงการทำสมาธิเป็นกลุ่มการแบ่งปันประสบการณ์ การเข้า ร่วมกิจกรรมสมาธิ กิจกรรมการระบายสีภาพมันดาลานะฮะ กิจกรรมโยคะต่างๆเนี่ยเราต้องเอาตัวเองเข้าไปร่วมกิจกรรมต่างๆเหล่านี้ไม่ว่าจะเป็นเรื่องของการทำสมาธิการโยคะการบำบัดพลังงานการศึกษาข้อมูลต่างๆแชร์แลกเปลี่ยนข้อมูลต่างๆกับเพื่อนๆนะฮะการเชื่อมต่อกับธรรมชาติพวกเนี้ย จะต้องเอาตัวเองเข้าไปเชื่อมโยงกับจิตวิญญาณดวงอื่นให้เกิดกลายเป็นกลิดเป็นเครือข่ายของพลังงานที่จะทำให้ยกระดับจิตมวลรวมได้หลังจากที่เราทำทุกอย่างแล้วเนี่ยสุดท้ายแล้วเนี่ย มันก็จะเป็นการเปิดให้เรารับทราบถึงภารกิจแห่งแสงนะฮะถ้าเกิดเราเป็น lightworker หรือเป็น starseed นะฮะหรือว่าเป็น empath หรือเป็นใดๆก็ตามเนี่ย การที่เราอยู่กับปัจจุบันแล้วก็ทำได้ ปรับตัวให้เข้ากับคลื่นพลังงานใหม่เนี่ยจะทำให้เราสามารถทราบภารกิจแล้วก็กิจกรรมที่เราเริ่มทำเนี่ยแหละฮะก็คือภารกิจแล้วล่ะครับผมเพราะว่าเรามีการกระจายความรู้สึกดีๆกระจายความถี่ดีๆไปให้กับคนอื่นเนี่ยคือภารกิจนะเมื่อเราปรับคลื่นของเราดีแล้วเนี่ย เราจะรู้ว่าหน้าที่ทางจิตวิญญาณของเราคืออะไรเราจะสังเกตเราจะถูกดึงดูดเข้าไปให้เข้าไปทำกิจกรรมบางอย่างที่ทำให้เรารู้สึกดีนะฮะนั่นคือเส้นทางของเรานะฮะพลังงานใหม่เนี่ยจะนำพาเราเนี่ย ไปพบกับบทบาทใหม่ๆซึ่งเป็นกิจที่เอาตัวเองเข้าไปเชื่อมโยงกับกิจกรรมทางจิตวิญญาณนะฮะแล้วก็เป็นสะพานบุญสะพานพลังงานเป็นสายใยของพลังงานที่จะเชื่อมต่อพลังงานดีๆของเราเนี่ยเข้ากับพลังงานดีๆของผู้อื่นได้นะฮะนั่นก็แปลว่าเราได้เข้าสู่ภารกิจทางจิตวิญญาณอย่างเต็มตัวแล้วอันนี้ก็คือภาพรวมๆของพลังงานรวมของโลกที่จะมีการเปลี่ยนแปลงแล้วก็แนวทางการปรับตัวของพวกเรานะฮะก็หวังว่าทุกๆคนเองเนี่ยก็จะตื่นรู้แล้วก็สามารถที่จะ ชิปพลังงานของตัวเองให้มีความถี่ที่สูงขึ้นได้ตามพลังงานมวลรวมของโลกที่เปลี่ยนแปลงในยุคนี้ในยุค9นะฮะในยุคของพฤหัสจักรนะครับผมในยุคของ โลกที่มีการเปลี่ยนแปลงกันครับในยุคใหม่ที่พลังงาน feminine นะฮะจะต้องถูก activate ขึ้นมาแทนที่พลังงานของ masculine เป็นยุคของพลังงานหยินนะฮะที่จะขึ้นมาเป็นผู้นำครับในคลิปนี้ก็ประมาณเท่านี้ครับสวัสดีครับ